ถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมหนังเรื่อง Eternals นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของหนังเรื่องนี้ครับ เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมหนังเรื่องนี้ แนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมารวบรวม Easter Egg และก็ประเด็นที่สำคัญนะครับ หลังจากที่เราได้ชมหนังเรื่อง Eternals เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่แฝงมาในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีเรื่องราวแปลกใหม่ ปรากฏให้เราได้เห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ รวมถึงความเข้าใจในประวัติศาสตร์ของ MCU มากขึ้น ซึ่ง Eternals จะมีการอ้างถึง Easter Egg รวมถึงประเด็นอะไรที่สำคัญบ้างนะครับ ติดตามคลิปนี้ครับ มาที่ประเด็นแรกครับ พูดถึงเรื่องราวก่อนกำเนิดเอกภาวะทั้ง 6 หรือ Singularity ทั้ง 6 นะครับ โดยการเริ่มต้นเรื่องราวนี้นะครับทำให้เรารู้ว่า Arishem เนี่ยได้ถือกำเนิด 6 เอกภาวะ ซึ่งเป็นการอ้างถึงการมาของ Infinity Stone ที่เคยพูดถึงมาแล้วใน Guardian of the Galaxy โดย The Collector ก็ได้เคยบอกว่าเอกภาวะทั้ง 6 อัตตานี้เกิดขึ้นก่อนจะมีจักรวาลครับ และเมื่อเอกภาวะระเบิดจึงเกิดจักรวาลขึ้นมา เศษสะเก็ดจากเอกภาวะก็ได้หลอมรวมกันกลายมาเป็นมณีหรือ Infinity Stone ทั้ง 6 เม็ดนะครับ ซึ่ง The Collector นั้นก็ได้แสดงภาพของ Celestial ตัวหนึ่งครับ ที่ครอบครอง Power Stone อยู่นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราก็ได้รู้จักยานของเหล่า Eternal ที่ชื่อว่ายาน Domo ครับ ซึ่งชื่อ Domo นี้นะครับคือชื่อของ Eternal ตนหนึ่งใน comic ครับ โดย Eternal Domo นั้นทำหน้าที่ดูแลดาวเคราะห์ที่ชื่อว่า Olympia ที่มีความคล้ายคลึงกับเมทรอนของ New God ในจักรวาล DC นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่า MCU เนี่ยได้เปลี่ยนจากตัวละคร Domo ให้กลายมาเป็นชื่อของยานของ Eternal ในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ ต่อมาครับ เราได้เห็นแหวนของ Black Knight ครับ ซึ่งแหวนวงนี้คือของขวัญของเซอร์ซีที่ได้มอบให้กับ Dane Whitman นะครับ เป็นแหวนประจำตระกูลของเดนครับที่เธออ้างว่าเธอซื้อมันมาจาก eBay แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมาจากสมัยโบราณที่เซอร์ซีได้เก็บเอาไว้ก็เป็นได้ครับ เพราะว่าแหวนวงนี้นั้นเกิดขึ้นมาในสมัยยุคกลางของอารยธรรมมนุษย์นะครับ ซึ่งก็ยืนยันชัดเจนว่าแหวนนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Black Knight ในสมัยกษัตริย์อาเธอร์ โดยตัวละคร Black Knight นะครับสร้างขึ้นโดยสแตนลีและก็ศิลปินที่ชื่อว่าโจมานิลี่นะครับในปี 1995 ครับ โดยเรื่องราวของดาบ Ebony Blade และฉายา Black Knight เนี่ยเป็นการสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นนะครับ และ Dane Whitman เนี่ยก็คือ Black Knight คนปัจจุบันในจักรวาล Marvel Comics ครับ ต่อมาครับเป็นการอ้างถึงเหตุการณ์การ blip ของฮักครับ ซึ่งเรื่องราวของการ blip เนี่ยมีการพูดถึงครั้งแรกใน Spider-Man Far From Home ครับ และก็มีความชัดเจนมากขึ้นในซีรีส์ WandaVision ใน EP ที่ 4 นะครับ เมื่อธานอสเนี่ยดีดนิ้วในเหตุการณ์ Avengers Infinity War ทำให้ประชากรครึ่งจักรวาลได้หายไปครับ และเมื่อฮักดีดนิ้วให้ทุกคนกลับมาใน Avengers Endgame นะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อเรื่องราวใน Eternal ครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยมีการพูดถึงในประเด็นนี้จากคำพูดของ Ajax นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราจะเห็นสำนักข่าว WHiH News ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับถือว่าแหล่งข่าวนี้นะครับเป็นแหล่งข่าวหลักในจักรวาล MCU ครับแล้วก็เคยปรากฏมาแล้วในหนังหลายเรื่องนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นครั้งสุดท้ายในหนังเรื่อง Black Widow โดยในหนังเรื่อง Eternal เราจะเห็นสำนักข่าวนี้ปรากฏขึ้นเพื่อรายงานสถานการณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการอุบัติของเทียมัตนั่นเองครับ ต่อมานะครับมีการอ้างถึง Doctor Strange จาก Dane Whitman ครับเมื่อเดนเนี่ยได้พูดกับเซอร์ซีว่าเธอเป็นแม่มดเหมือน Doctor Strange หรือไม่ และเดนก็ถามว่าเซอร์ซีสามารถเปลี่ยนแปลงเขาให้เป็นยีราฟได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้เข้าใจว่าเรื่องราวของเวทมนต์หรือ Doctor Strange เนี่ยก็เป็นที่รู้จักของคนในโลก MCU ตั้งแต่ที่หมอแปลกได้มีการเปิดตัวมิติของเวทมนต์ให้กับโลกของ MCU ได้รับทราบนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของเมือง Babylon กันบ้างครับ เนื่องจากฉากเริ่มต้นของเรื่องราวใน Eternal นะครับเกิดขึ้นในดินแดนเมโสโปเตเมีย ที่เป็นจุดกำเนิดของฐานที่ตั้งของเมือง Babylon ซึ่งใน comic เนี่ยเมือง Babylon เป็นเมืองที่ Gilgamesh เคยปกครองเมืองนี้ด้วยครับ ซึ่งเหล่า Eternal นะครับไม่ว่าจะเป็น Ajax ซูรัส Ikaris และก็ตีน่าเนี่ยได้ต่อสู้กับเหล่า Deviant ตามเรื่องราวใน comic นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใน comic ที่ชื่อว่า Eternal The Heroes Factor ตอนที่1นะครับซึ่งพูดถึงโครครับหัวหน้าเหล่า Deviant ที่มีแผนจะสังหารตีน่านะครับแต่สุดท้ายแล้วโครเนี่ยก็เลือกที่จะไว้ชีวิตเธอ จนเหตุการณ์นี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างโครกับตีน่าในจักรวาล Marvel Comics นั่นเองครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของสไปร์นะฮะที่มีความคล้ายคลึงกับ Peter Pan ครับ โดย Peter Pan เนี่ยหลายคนคงทราบดีว่าคือเด็กชายที่ไม่เคยแก่ ซึ่งเรื่องราวของ Peter Pan นั้นคือแรงบันดาลใจให้กับตัวละครของสไปร์ใน comic ครับ เพราะว่าสไปร์ใน comic เนี่ยคือเด็กผู้ชายที่เป็น Eternal ที่ไม่ยอมโตนะฮะ จะมีร่างเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาครับ เรียกได้ว่านำเอาโครงเรื่องของตัวละคร Peter Pan เนี่ยมาเป็นตัวแทนให้กับสไปร์ใน comic ครับ แต่ใน MCU เนี่ยดูเหมือนว่าสไปร์เนี่ยเปลี่ยนบทบาทกลายมาเป็นผู้หญิงครับ ดังนั้นเนี่ยสไปร์จึงเปรียบเสมือนทิงเกอร์เบลคนหนึ่งที่แอบหลงรัก Peter Pan นะครับ ทั้งๆที่ดูว่า Peter Pan นั้นรักเวนดี้แฟนของเขาอยู่แล้ว ซึ่งการเปรียบเทียบนี้นะครับ Kingo ก็ได้มองออกถึงพฤติกรรมที่สไปร์นั้นแอบหลงรัก Ikaris ทั้งๆที่เขารู้ว่า Ikaris นั้นรักเซอร์ซีอยู่แล้วนั่นเองครับ ต่อมานะครับพูดถึงเหล่า Eternal เนี่ยก็อาจจะเคยเจอฮีโร่ของเราใน Avengers นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในฉากโต๊ะอาหารของบ้าน Gilgamesh ครับ ที่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวข้องกับประเด็นของเหล่าอเวนเจอร์รุ่นแรกครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของธอร์นะฮะ ที่ Kingo เคยบอกว่าเขาเคยเจอธอร์ตอนที่ธอร์เป็นเด็กครับ รวมถึง Gilgamesh เนี่ยก็บอกว่าเขาเคยช่วยโอดิน วางแผนในการรบในสงครามที่ชาวแอสการ์ดเนี่ยปะทะกับเหล่า Frost Giant ที่เมืองทอนสเบิร์กประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะฮะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยสไปค์ก็ยังได้ถามถึงความเห็นที่เกี่ยวข้องกับผู้นำอเวนเจอร์คนต่อไป หลังจากที่ไม่มีกัปตันโรเจอร์และก็ Iron Man แล้วครับ ซึ่ง Ikaris เนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นผู้นำของอเวนเจอร์ได้ตามตัวอย่างของหนังที่เคยปรากฏก่อนหน้านี้ครับ ประเด็นต่อมานะครับพูดถึง Ikaris กับเซอร์ซีที่ฟาสโตสเนี่ยแทนชื่อพวกเขาสองคนว่า Isaac และก็ซิลเวียครับซึ่งหลังจากที่ Ikaris และเซอร์ซีได้มาหาฟาสโตสที่บ้านของเขานะครับฟาสโตสก็ได้บอกกับครอบครัวของเขาว่า Ikaris เนี่ยชื่อ Isaac และเซอร์ซีก็ชื่อซิลเวียครับซึ่งสองชื่อนี้นะครับเป็นชื่อของ Ikaris และก็เซอร์ซีใน comic ที่เขาใช้เรียกตัวเองเมื่อเขาได้อยู่รวมกับมนุษย์ครับรวมถึง Ikaris เนี่ยยังเคยใช้ชื่อว่าไอกี้แฮร์ริสในฉบับ comic อีกด้วยนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงไวเบรเนียมครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้เคยปรากฏมาแล้วในตัวอย่างที่ 2 ของ Eternal นะครับถือว่าเป็นมุกตลกในฉากที่ Ikaris และเซอร์ซีนั้นมาที่บ้านของฟาสโตสครับโดยที่เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตแบบธรรมดาคนหนึ่งเหมือนมนุษย์ทั่วไปแล้วนะฮะวางมือจากการเป็น Eternal แล้วก็มีวิถีแบบมนุษย์แต่ก็กลายเป็นว่า Ikaris ยังไม่เชื่อเท่าไหร่ครับทำให้ Ikaris นั้นต้องปล่อยลำแสงนะฮะไปที่กระจกบ้านของฟาสโตสซึ่งก็มีการปรากฏพลังของ Eternal มาปกป้องบ้านของเขานะครับแน่นอนครับเหมือนกับว่าฟาสโตสนั้นยังไม่ได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์แบบจริงๆแบบ 100% นะฮะซึ่งต่อมาใน Ikaris ก็ได้ทุบโต๊ะของเขาครับซึ่งเขาคิดว่าทำมาจากแร่ไวเบรเนียมที่มีความแข็งแกร่งนะฮะเขาก็เลยทุบโต๊ะลองเล่นดูครับปรากฏว่าโต๊ะพังนะฮะซึ่งโต๊ะนี้เนี่ยก็คือโต๊ะธรรมดาธรรมดาที่ซื้อมาจากอีเกียเท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับมีการพูดถึงเรื่องราวของจักรวาล DC Comics บ้างครับโดยที่เราจะเห็น Kingo เนี่ยจะมีชายคนหนึ่งที่ติดตามเข้ามาเหมือนเป็นคนรับใช้เขานะครับก็คือการุนครับซึ่งก็ทำให้ Gilgamesh เนี่ยเปรียบเทียบว่าเขาคืออัลเฟรดหรือพ่อบ้านของแบทแมนในจักรวาล DC ครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการอ้างถึงจักรวาล DC บ่อยมากนะฮะแน่นอนครับตัวละครจาก DC ก็เป็นตัวละครที่โด่งดังซึ่งก็ทำให้ตัวละครใน Marvel นั้นรู้จักกันอย่างทั่วถึงนะครับไม่แน่นะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการรวมตัวของจักรวาล DC กับจักรวาล Marvel ในหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เป็นได้นะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้มีการเปรียบเทียบ Ikaris กับซูเปอร์แมนด้วยครับดูเหมือนว่าตัวละคร Ikaris เนี่ยจะมีเงาของซูเปอร์แมนอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าพลังของเขาเนี่ยสามารถยิงลำแสงจากดวงตาได้สามารถบินได้แล้วก็มีความแข็งแกร่งที่คล้ายกับซูเปอร์แมนมากเหลือเกินครับเพียงแต่ Ikaris นั้นไม่มีผ้าคลุมสีแดงเหมือนซูเปอร์แมนเท่านั้นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ย Ikaris ก็เปลี่ยนมิติตัวละครให้เป็นเหมือน Dark ซูเปอร์แมนซึ่งการยืนยันในประเด็นนี้นะครับทำให้ลูกของฟาสโตสนั้นคิดว่า Ikaris เป็นซูเปอร์แมนด้วยนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับเราจะเห็น Easter egg หนึ่งนะครับที่เคยปรากฏมาแล้วในตัวอย่างแรกครับที่ในเครื่องบินของ Kingo เนี่ยมีการปรากฏโล่ Captain America โล่แรกที่สตีฟโรเจอร์เคยใช้ใน Captain America The First Avenger นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยโล่นี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นโล่ที่ทำมาจากไวเบรเนียมครับที่พ่อของโทนี่สตาร์คหรือฮาวเวิร์ดสตาร์คได้ประดิษฐ์ขึ้นนั่นเองซึ่งที่มาที่ไปของโล่ Captain America ที่ปรากฏอยู่ในเครื่องบินของ Kingo นั้นเนี่ยยังไม่มีความแน่ชัดนะครับว่า Kingo ไปได้มาอย่างไรหรือเขาอาจจะได้มาจากร้านขายของเก่าเพื่อเอามาเก็บเป็นที่ระลึกไว้ก็ได้นะครับแต่สิ่งที่น่าคิดอีกประเด็นหนึ่งก็คือ Kingo เนี่ยอาจจะเคยพบกับ Captain America ในอดีตมาแล้วก็เป็นได้ครับต่อมาครับพูดถึงโลก Mahd Wy'ry ของตีน่าครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งฟีน่าเนี่ยมีความผิดปกติในความจำของตนเองชั่วขณะครับ ซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็กลับไปจำความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เธออยู่ที่ดาวดวงอื่นก่อนหน้านี้นะครับ โดยการแก้ไขโรคนี้เนี่ยเธอจะต้องทำการลบล้างความทรงจำออกให้หมดครับ แต่ Gilgamesh เนี่ยยอมที่จะให้เธออยู่แบบนี้นะฮะ โดยไม่ต้องลบความทรงจำ ซึ่งโรค Mahd Wy'ry เนี่ยนะครับก็เคยพูดถึงใน comic มาแล้วใน Avenger ตอนที่ 361 ครับ ที่เซอร์ซีนั้นได้เกิดความผิดปกติเดียวกันนี้เหมือนกับทีน่าเลยนั่นเองครับ ต่อมานะครับเราจะเห็นฉากที่ Makkari เนี่ยนั่งอ่านหนังสือท่ามกลางของสะสมมากมายที่ยาน Domo ครับ โดยก็แฝงไปด้วย Easter egg เยอะมากเลยนะครับในฉากนี้ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์มรกตที่มีอายุเก่าแก่มากถึง 36,000 ปีก่อนคริสตกาลด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังได้เห็น Holy Grail ครับหรือจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของกษัตริย์อาเธอร์ตามตำนานนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับอัศวินดำ Black Knight รวมถึงขนมต่างๆ มากมายที่ปรากฏอยู่ในฉากนี้นะครับ ซึ่งก็มีขนมที่คนไทยนั้นรู้จักกันดีนะฮะ ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ย เราก็จะเห็นซองขนมปาปริก้าของบ้านเราด้วยครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงดาบ Excalibur กันบ้างครับ ซึ่งเป็นดาบของกษัตริย์อาเธอร์นะฮะ รวมถึงปราสาทคามิโอตครับ โดยในฉากนี้นะครับฟีน่าเนี่ยได้เอาดาบ Excalibur ของกษัตริย์อาเธอร์มาจับเล่นในฉากที่พวกเขาได้ไปหา Makkari นะฮะ ซึ่งก็ทำให้นึกถึงตำนานของเทพธิดาแห่งทะเลสาบนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับดาบ Excalibur ในตำนานของชาวอังกฤษนั่นเองนะครับ โดยมีการเปรียบเทียบทีน่ากับเทพธิดาแห่งทะเลสาบนี้ครับ นอกจากนี้นะครับคามิออตก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ ที่เคยอ้างอิงใน comic ที่ชื่อว่า Black Knight Cruise of the Ebony Blade ตอนที่ 2 นะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็ได้เกิดตำนานของตัวละครมาเวลมากมายครับ เพราะว่าตำนานที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในโซนของสหราชอาณาจักร หรือตำนานแนวคิดของคนอังกฤษครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอัศวิน Black Knight กัปตันบริเตนนะฮะ รวมถึงโลกลึกลับในมิติอื่น ๆ ที่กษัตริย์อาเธอร์ได้อยู่ด้วยนั่นเองครับ Easter egg ต่อมานะครับ พูดถึงเซอร์ซีได้บอก Dane Whitman ว่าให้ไปคืนดีกับลุงของเขา โดยในเหตุการณ์ที่เซอร์ซีนั้นเนี่ยอยู่ที่ป่าอเมซอนนะครับ โดยที่เธอเนี่ยรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่นั่นเนี่ยเหมือนกำลังจะเกิดจุดจบของโลกใบนี้ครับทำให้เซอร์ซีบอกกับ Dane Whitman ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่ดีมากที่จะไปพูดคุยคืนดีกับลุงของเดนครับ เพื่อที่ต้องการให้เขาเนี่ยตายอย่างสงบและก็ไม่เสียใจภายหลังนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราได้รู้ว่าเซอร์ซีมีความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็น Easter egg ด้วยนะครับในเหตุการณ์นี้ เพราะว่าลุงของ Dane Whitman ใน comic เนี่ยคือ Garrett นะครับผู้ใช้ดาบ Ebony Blade อีกคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งลุงของเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งที่สร้างความอับอายให้กับตระกูลของ Black Knight นะฮะ และก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Dane Whitman นั้น คือผู้สืบทอดเรื่องราวของ Black Knight มาเป็นลำดับต่อมาครับ Easter egg ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ของ Celestial ที่ฝังอยู่บนโลกของเรานะครับซึ่งในหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องราวของการกำเนิด Celestial ครับโดยมีการฝังเมล็ดพันธุ์เอาไว้ที่แกนของดาวเคราะห์เป็นเวลาหลายพันล้านปีนะครับการที่โลกนั้นมีสิ่งมีชีวิตที่มากพอที่จะสามารถดูดพลังงานของพวกเขาเพื่อทำให้เหล่า Celestial ที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์นั้นมีการเจริญเติบโตจนถึงวันของการอุบัติหรือ Emergence ครับโดยแนวคิดของการกำเนิด Celestial นี้นะครับก็ได้นำมาจาก comic ในซีรีส์ comic ที่ชื่อว่า Earth X ครับซึ่งใน comic นี้นะครับ Celestial เนี่ยมีการเติบโตจากการกินทรัพยากรบนโลกซึ่งก็มีความแตกต่างจากใน MCU นะครับเพราะว่า MCU เนี่ยเป็นการดูดพลังงานชีวิตจากประชากรบนโลกแทนครับทำให้เหล่า Eternal นั้นเนี่ยอยู่บนโลกเพื่อปกป้องมนุษย์ให้มนุษย์นั้นสามารถขยายพันธุ์ไปให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พลังชีวิตนั้นเข้าสู่เมล็ดพันธุ์ของ Celestial ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งเราก็ลองกลับมาคิดดูนะครับว่าการที่ธานอสดีดให้ประชากรหายไปครึ่งจักรวาลเนี่ยทำให้เหมือนเป็นการชะลอการอุบัติของการกำเนิด Celestial ออกไปนะครับแต่เมื่อฮักได้ดีดนิ้วกลับมาเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ Celestial นั้นเกิดขึ้นมาได้ไวขึ้นนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของการกำเนิด Celestial นั่นเองครับต่อมานะครับพูดถึงเรื่องราวของ Celestial ที่เกิดขึ้นบนโลกอย่างเทียมัตกันบ้างครับซึ่งใน comic เนี่ยเทียมัตเป็น Eternal ที่ต่อต้าน Arishem นะครับแล้วก็ถูกมาขังเอาไว้ที่โลกของเราครับโดยเทียมัตเนี่ยนะครับเป็นที่รู้จักกันในนาม Dreaming Celestial ที่เขาเนี่ยนอนหลับมาหลายพันปีในขณะที่มนุษย์นั้นกำลังพัฒนาการขึ้นนะครับโดยในตอนท้ายเนี่ยเทียมัตก็ไม่สามารถทำลายโลกได้นะครับแล้วก็เลือกให้ Makkari เนี่ยเป็น Prime Eternal ครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้ติดต่อกับเทียมัตนั่นเองนะครับซึ่งในภายหลังเนี่ยเทียมัตก็ได้ยืนอยู่เหนือเมืองซานฟรานซิสโกครับซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับก็ได้กลายเป็นบ้านของเหล่า X-Men ครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยเทียมัตก็ได้จบชีวิตลงนะครับจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ multiverse ของเหล่า X-Men นั่นเองครับ ต่อมานะครับพูดถึงฉากที่ Ikaris นั้นยิงลำแสงออกมาในช่วงของการหยุดยั้งการอุบัติครับเมื่อฟาสโตสสามารถควบคุมตัว Ikaris ได้อย่างน่าประหลาดใจในระหว่างที่มีการต่อสู้กันครั้งสุดท้ายของการยับยั้งการอุบัติของเทียมัตครับเมื่อเขาเนี่ยได้พยายามขัดขืนต่อการควบคุมจากฟาสโตสนะครับทำให้ Ikaris นั้นเกิดความคลั่งนะฮะแล้วก็เงยหน้ายิงลำแสงพุ่งไปยังท้องฟ้าครับซึ่งก็เป็นฉากที่เหมือนกับภาพปกของ comic Eternals ตอนที่ 6 นะครับที่ตีพิมพ์ในปี 2009 ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่นิยมมากครับ และเราก็ได้เห็นภาพนี้อีกครั้งในหนังเรื่อง Eternal แบบสมจริงเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เหตุการณ์การอุบัติสงบลงครับทำให้ Ikaris นั้นต้องเสียใจและเกิดความละอายใจ เขาก็ได้บินออกไปจากโลกนะฮะพุ่งตรงไปยังดวงอาทิตย์ เหมือนว่าจะเป็นการพลีชีพตัวเองให้มอดไหม้ที่ดวงอาทิตย์นะครับ แรงบันดาลใจนี้นะครับดูเหมือนเป็นเรื่องราวของ Ikaris เทพกรีกที่มีปีกนะฮะและเขาก็จบชีวิตเพราะการบินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในหนังเรื่องนี้เรื่องราวของ Ikaris ก็ได้มีการอ้างถึงโดยสไปร์ซึ่งก็มีความคล้ายกับใน comic ครับที่ลูกชายของ Ikaris นั้นได้รับปีกทั้งสองข้างจาก Ikaris ครับแต่แล้วเนี่ยลูกชายของเขาก็ต้องจบชีวิตลงเพราะว่าเขาเนี่ยได้บินไปเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไปนั่นเองครับ Easter egg ต่อมานะครับเป็นฉากเครดิตแรกนะครับที่เราเห็นการปรากฏตัวของตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Pip the Troll ครับการเปิดตัวตัวละครนี้นะครับพากย์เสียงโดย Patton Oswalt ครับซึ่งใน comic เนี่ย Pip the Troll มีความเกี่ยวข้องกับอดัมวอร์ล็อกและก็ยังเป็นผู้ที่เคยดูแล Space Stone ในช่วงเวลาหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยอดัมวอร์ล็อกต่อต้านมากัสนะครับซึ่งมากัสเนี่ยก็คือร่างอวตารของอดัมวอร์ล็อกที่เป็นด้านมืดนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับว่าในอนาคตของ MCU นั้นเนี่ย Pip the Troll อาจจะเป็นตัวละครที่เชื่อมโยงกับอดัมวอร์ล็อกก็เป็นได้ครับต่อมานะครับตัวละครต่อมาที่ปรากฏต่อจาก Pip the Troll ก็คือ Star Fox หรือ Eros น้องชายของเธโนสหรือธานอสนั่นเองนะครับซึ่งก็รับบทโดยแฮร์รี่สไตล์หนึ่งในสมาชิกของวง One Direction ที่โด่งดังในอดีตครับใน comic เนี่ย Eros ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่นอกรีตบ้านเกิดของตัวเองมากเลยนะครับแต่เขาเนี่ยก็เริ่มคิดได้ครับเมื่อธานอสจะเข้ามาโจมตีดาวไททันนะครับซึ่งพลังพิเศษของเขาเนี่ยก็สามารถควบคุมอารมณ์ของผู้อื่นได้ และก็กระตุ้นทำให้คนนั้นสามารถมีความสุขได้ชั่วขณะ และก็ยังสามารถทำให้บุคคลนั้นอ่อนไหวได้ด้วยนั่นเองครับ ซึ่ง Eros ก็มักจะใช้พลังแบบนี้กับหญิงสาวที่เขาหมายปองครับ นอกจากนี้ Eros หรือสตาร์ฟ็อกเนี่ยก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับชีฮักที่เขานั้นเนี่ยก็ได้มีความข้องเกี่ยวกับคดีความในเรื่องราวของการล่อลวงหญิงสาวให้ไปนอนกับเขานะครับ แน่นอนครับตัวละครสตาร์ฟ็อกเป็นอะไรที่ดูหล่อมากในจักรวาล comic นะฮะรวมถึงเจ้าเล่ห์เจ้าชู้อีกด้วยครับ ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าแฮร์รี่สไตล์เนี่ยจะนำพาตัวละคร Eros ไปในทิศทางไหนนะฮะ ต่อมานะครับพูดถึงดาบ Ebony Blade กันบ้างครับ ซึ่งก็ปรากฏใน End Credit ที่ 2 นะครับ โดยใน Eternal เนี่ยมีการพูดถึงดาบ Ebony Blade 2 ครั้งด้วยกันครับ ครั้งแรกเนี่ยมีการพูดถึงในฉากที่ไปพบ Makkari ที่ยาน Domo ครับ แต่ทีน่าก็ได้บอกกลับไปว่าดาบนั้นไม่ใช่ดาบ Ebony Blade นะครับ นั่นคือดาบ Excalibur แต่แล้วครับ End Credit ที่2เนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นดาบ Ebony Blade อีกครั้งหนึ่งของจริงที่มีผ้าพันไว้ ซึ่งการที่เดนเปิดหีบที่มีดาบนี้ออกมาก็เพราะว่าเขาอาจจะใช้มันเพื่อช่วยเซอร์ซีก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยก็อาจจะนำดาบนี้มาจากลุงของเขา หลังจากที่เซอร์ซีนั้นได้บอกเขาให้ไปคืนดีกับลุงนั่นเองครับ เพราะเหตุการณ์ในเครดิตเกิดขึ้นหลังจากที่มีการหยุดการอุบัติของเทียมัตมาแล้ว 2 สัปดาห์ ซึ่งแม้ว่าหนังเรื่องนี้นะครับ Dane Whitman จะยังไม่ใช่อัศวิน Black Knight แต่ในอนาคตนะครับเราอาจจะได้เห็นเขาอยู่ในบทบาทของอัศวิน Black Knight อย่างเต็มตัวแน่นอนครับ ต่อมานะครับในขณะที่ Dane Whitman กำลังจะหยิบดาบขึ้นมาเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงชายผู้หนึ่งดังขึ้นนะครับ โดยเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าเสียงของชายผู้นี้คือ Mahershala Ali ครับ ที่ทาง MCU ได้ประกาศออกมาแล้วเมื่อปี 2019 นะครับว่าชายผู้นี้จะมารับบทเป็น Blade นักล่าแวมไพร์ในจักรวาลของ MCU ของเราครับ ซึ่งใน comic เนี่ย Blade และ Black Knight ต่างก็อยู่ในทีมฮีโร่ที่ชื่อว่า MI-13 นั่นเองครับ MI-13 หรือ MI-13 เนี่ยนะครับก็คือฮีโร่จากฝั่งสหราชอาณาจักรครับ ซึ่งก็มีความเทียบเท่ากับทีมอเวนเจอร์ในฝั่งของอเมริกานะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็นการสร้างทีมฮีโร่ของฝั่งอังกฤษก็เป็นได้ครับ สุดท้ายนะครับเรามาสรุปไทม์ไลน์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้กันบ้างนะครับว่ามันจะมีไทม์ไลน์อะไรบ้าง เริ่มแรกเนี่ยย้อนไปเมื่อพันล้านปีก่อนก่อนการกำเนิดโลกของเรานะครับ ก็ได้มีการพูดถึงการกำเนิดของ Celestial และเราก็ได้รู้ว่า Celestial เนี่ยก็เป็นผู้สร้างดวงอาทิตย์ และก็จักรวาลต่างๆ บนจักรวาลทั้งหมดในเอกภพนี้นะครับ โดยความลับของการกำเนิดเผ่าพันธุ์ Celestial เนี่ย โดย Celestial สูงสุดเนี่ยได้มีการฝังเมล็ดพันธุ์ของ Celestial อื่นๆ ไว้ที่ดาวเคราะห์เพื่อรอการอุบัตินั่นเองครับ เหตุการณ์ที่2นะครับเกิดขึ้นเมื่อล้านปีก่อนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ Celestial ก็ได้ส่ง Deviant ลงมายังดาวเคราะห์โดยเฉพาะโลกของเรานะครับ เพื่อควบคุมผู้ล่าของระบบนิเวศครับ เพื่อไม่ให้จำนวนประชากรลดลงนะครับ เพราะว่าถ้าจำนวนประชากรลดลงแล้วเนี่ยอาจจะทำให้การส่งพลังของสิ่งมีชีวิตนั้น ไม่สามารถเพียงพอต่อการอุบัติของ Celestial ได้ครับ แต่แล้วเนี่ย Deviant ก็กลับกลายเป็นผู้ล่าซะเองนะฮะ จึงทำให้ Celestial นั้นต้องสร้าง Eternal ขึ้นมา เพื่อมาต่อต้านเหล่า Deviant ภายหลังครับ ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ 5,000 ปีขึ้นไปก่อนคริสตกาลครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของ Eternal ที่เดินทางมายังโลกของเราด้วยยาน Domo นะครับ ซึ่งเขาก็มาในยุคของเมโสโปเตเมียครับเพื่อมาช่วยมนุษย์จากเหล่า Deviant รวมถึงก็ได้พัฒนามนุษย์ให้มีเทคโนโลยีและก็มีวิวัฒนาการมากขึ้นนะครับทำยังก็ได้นะครับให้ประชากรบนโลกของเรานั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเมื่อมนุษย์มีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นในดินแดนนั้นแล้วเนี่ยก็กลายมาเป็นอาณาจักรเมือง Babylon ตามที่เราเห็นในหนังนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ 400 ปีก่อนคริสตกาลครับ มนุษย์เริ่มมีพิธีกรรมนะฮะและก็เริ่มมีประเพณีที่สืบทอดกันมาครับ จนทำให้เรานั้นเนี่ยได้เห็นเซอร์ซีกับ Ikaris นั้นแต่งงานกันในเหตุการณ์นี้นะครับ ในช่วง 400 ปีก่อนคริสตกาลนั้นเนี่ยอารยธรรมของอาณาจักรที่โด่งดังที่สุดก็คืออาณาจักรครุปตะนั่นเองครับ ต่อมานะครับมีการพูดถึงประมาณช่วงปี 1521 นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในการล่มสลายของจักรวรรดิ Aztec ครับ เป็นประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้นะครับ โดยเฉพาะประเทศเม็กซิโกนั่นเอง และเรื่องราวต่อมาครับ เป็นเหตุการณ์ในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 1945 กับเหตุการณ์ที่เมืองฮิโรชิมานั้น ราบเป็นหน้ากองจากระเบิดปรมาณูครับ โดยระเบิดปรมาณูนี้นะครับ ฟาสโตสเป็นผู้เริ่มคิดค้นขึ้นและก็นำเทคโนโลยีนี้มาให้กับมนุษย์ เพื่อหวังว่ามนุษย์จะใช้เป็นประโยชน์ครับ แต่แล้วนะครับมนุษย์ก็ได้ใช้เทคโนโลยีนี้มาเพื่อทำลายล้างกันเองครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ฟาสโตสรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และก็ผิดหวังกับมนุษย์มากๆนะฮะ ถ้าดูดีๆเนี่ยในปี 1945 เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาตรงกับเรื่องราวของ Captain America The First Avenger ครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ Kingo เนี่ยอาจจะเคยเจอ Captain America และก็นำโล่ของ Captain America อันแรกเนี่ยมาประดับไว้ในเครื่องบินของเขาก็เป็นได้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องราวก็ได้มีการพูดถึง 1 สัปดาห์ก่อนการเกิดการอุบัตินะฮะ ซึ่งผมจะไม่เล่านะครับ ก็เป็นเรื่องราวในหนังที่เกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ขณะการอุบัติเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในขณะที่มีการอุบัตินั้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่มีเส้นเรื่องตรงกับเรื่องราวของ Spider-Man Far From Home นั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นเหตุการณ์ 2 สัปดาห์หลังจากการเกิดการอุบัติ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Eternal ที่เหลืออยู่บนโลกถูกจับตัวไปยกเว้นสไปร์นะฮะ รวมถึง Eros กับพิปเดอะโทรก็ได้ปรากฏตัวที่ดาว Domo กับเพื่อนๆที่เหลือของ Eternal นั่นเองครับ และก็ Dane Whitman นั้นได้เปิดหีบของดาบ Ebony Blade นี่คือสรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ คือเรื่องราวของ Easter Egg รวมกับประเด็นที่สำคัญต่างๆ ในหนังเรื่อง Eternal นะครับ ซึ่งถ้าใครพบเจอ Easter Egg ตัวอื่นๆนะฮะ รวมถึงประเด็นสำคัญอื่นๆเนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปนะครับ หรือนำเสนออะไรที่ผิดไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาอีกครั้งหนึ่งณที่นี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ